ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะรีบกลับไปนะครับ
ไหนล่ะคะ เพชรที่คุณจะเอามาขายฉันอะฉันยืนรอนานแล้วนะ
ผมขอโทษนะครับที่ให้คุณรอนานนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ
อะไรคะ นี่ คุณเล่นตุกติกอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ อย่าบอกนะว่า คุณเป็นพวก18มงกุฎอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือผมมีเพชรมาจริงๆเดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูที่รถก่อน
ออกมาเร็วออกมา ไปเร็วทางสะดวกแล้วหนี
ในรถก็ไม่มีนี่ แปลกจังอะ แล้วก็หยิบมาด้วยนี่หว่า เฮ้ย หายไปไหนกันหมดวะ หรือว่า เฮ้ย
น้องฝัน ไปทางนี้ดีกว่า
อย่าให้จับได้นะ
พี่อายหนูเหนื่อย ทอฝันทนอีกนิดนึงจะถึงรถเราแล้ว
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย
มันตามมาทันแล้วหนีเร็วทอฝัน อุ้ย
นี่คุณไม่ได้ท้องเหรอ คุณหลอกผมเหรอ
ไปเร็ว ปล่อยน้องฉันนะ
ไม่ ผมไม่ปล่อย จนกว่าผมจะได้เพชรคืน
ไม่
ผมบอกว่าให้เอาเพชรของผมคืนมา
นายแน่ใจเหรอว่าเพชรเนี้ยเป็นของนาย
ก็ใช่น่ะสิ
โกหก สร้อยเพชรเนี้ยมันเป็นสร้อยเพชรประจำตระกูลของบ้านฉันที่นายเนี่ยหลอกเอาจากบิวน้องสาวฉันไป
นี่อย่าบอกนะว่า คุณรู้จักกับบิวอะ
ก็ใช่นะสิ
โห บิวน้องสาวพี่จะไปไหนละจ๊ะวันเนี้ยแต่งตัวซะสวยเชียว
ฉันมีเดทอะพี่
เหรอ มีเดทกับใครอ่ะหล่อไหมอ่ะแล้วเขาทำงานอะไร
เขาเป็นนักธุรกิจค้าเพชรอะ
โหจริงเหรอบิว น้องสาวพี่นี่โชคหล่นทับจริงๆเลย
เออพี่แอนที่ฉันมาหาพี่อะฉันก็กะว่าจะมายืมสร้อยเพชรประจำตระกูลเราใส่ไปได้ไหมอะคือไปเดทกับนักธุรกิจทั้งทีอะฉันก็อยากจะดูดีในสายตาเขาอะ
ได้สิรอแป๊บนะ
จ้ะ
มาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
โห สวยมากเลยอ่ะพี่แอน ขอบคุณนะคะ
มาพี่ใส่ให้นะ
ได้เลยค่ะ
โอเคเรียบร้อยละ
ขอบคุณนะคะ
ไหน
พี่แอน พี่แอน ช่วยฉันด้วยพี่ช่วยฉันด้วย
บิวเกิดอะไรขึ้น
ฉันโดนหลอกอะพี่
โดนหลอกหมายความว่าไงอะ แล้วสร้อยเพชรอะสร้อยเพชรเราหายไปไหนอะ
ก็ไอ้ผู้ชายที่ฉันไปเดทด้วยมันเป็นมิจฉาชีพอะพี่มันวางยาฉันแล้วมันก็เอาสร้อยเพชรประจำตระกูลไปแล้วอะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าหนีไปไหนเราก็ไม่รู้อะ
ฮะ สร้อยเพชรประจำตระกูลของเรา โดนมิจฉาชีพเอาไปงั้นเหรอ
ทำไงดีอะพี่แอน ฉันขอโทษนะพี่ฉันไม่น่าเอาสร้อยไปใส่เลยอะฉันขอโทษนะ
นายเนี่ยเป็นคนวางยาน้องสาวฉันแล้วก็เอาเพชรไป ยังมีหน้าไปโพสต์ประกาศขายอีก ดีนะที่ฉันเห็นโพสต์ของนายอ่ะฉันเลยตามมาถูก ไอ้พวก18มงกุฎ
นี่คุณครับ ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ คนที่เป็น18มงกุฎนะไม่ใช่ผมหรอก น่าจะเป็นน้องสาวคุณมากกว่า
ฮะ นายหมายความว่าไงอ่ะ
ไหนล่ะครับ สร้อยเพชรที่คุณจะมาขาย
ก็เส้นที่ฉันใส่อยู่นี่แหละค่ะ
ทำไมคุณไม่ใส่กล่องมาดีๆครับ คุณใส่มาแบบนั้นน่ะไม่กลัวพวกโจรจะขโมยเหรอ
พอดีว่าฉันอยากใส่เป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ สร้อยเส้นเนี้ยเป็นสร้อยประจำตระกูลของฉันเอง นี่ถ้าไม่จำเป็นว่าต้องใช้เงินอะฉันไม่อยากขายหรอกนะคะ
ผมให้คุณได้10 ล้านน่ะคุณโอเคไหมครับ
โอเคค่ะโอเคมากๆเลยค่ะ
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ยินดีค่ะ
สรุปว่า นายไม่ได้ไปเดทกับน้องสาวฉัน แต่ว่าน้องสาวฉันเอาเพชรไปขายให้นายงั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ ผมมีหลักฐานการซื้อขาย แล้วก็มีลายเซ็นของน้องสาวคุณด้วย แล้วตอนเนี้ย เงิน10 ล้านก็อยู่กับน้องสาวของคุณ
เออ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ฉันเข้าใจผิดอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เอางี้นะครับ ถ้าคุณจะเอาเพชรคืนน่ะ คุณก็ต้องไปเอาเงิน10 ล้านจากน้องสาวของคุณน่ะ มาคืนผมก็พอ
เฮ้ย พี่แอนทอฝัน
แกหลอกฉันเหรอบิว
พี่พูดอะไรเนี่ย
แล้วเงินเนี่ย แกไปเอามาจากไหน แกโกหก ว่าเพชรถูกขโมย ที่แท้ แกก็เอาเพชรประจำตระกูลของเราเนี่ยไปขาย แกทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
พี่รู้ได้ไงอะ คุณอาร์ต นี่พวกคุณมาด้วยกันได้ยังไงอะ
ผมตามเอาเงิน10 ล้านของผมคืนนะสิ
พี่แอนพี่จะทำอะไรนี่มันเงินฉันนะ
เงินแกที่ไหน นี่มันเป็นเงินที่แกเอาสร้อยเพชรของครอบครัวไปขายต่างหาก
พี่แอนเงินตั้ง10 ล้านพี่ไม่อยากได้เหรอเพชรเนี่ยแทนที่จะเอาเก็บไว้เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินมาใช้ดีกว่าปะ
เพชรเนี่ย มันมีมูลค่าทางจิตใจ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าพ่อแม่เนี่ยทิ้งไว้ให้เราดูต่างหน้า แต่แกกลับเอาเพชรไปขาย แล้วก็เอาเงินไปคนเดียวเนี่ยนะ มันใช้ได้ที่ไหน นี่ค่ะ เงินของคุณ คุณลองนับดูก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินไม่ครบเนี่ย ฉันจะให้น้องสาวฉันเป็นคนชดใช้ให้
พี่แอน
น่าจะครบครับ นี่ครับเพชรคุณ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะคะสำหรับเรื่องวุ่นวายทั้งหมด
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่แอนทำไมพี่โง่ขนาดนี้เนี่ย
คนที่โง่อะแกต่างหาก แกฟังฉันนะ ถ้าเกิดว่าแกไม่เห็นคุณค่าในสิ่งของที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้เนี่ย ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะไม่ให้แกมีสิทธิ์ในสร้อยเพชรเส้นนี้อีกต่อไป
พี่แอน
แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่เห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย ฉันไล่แกออกจากบ้านไปนานแล้ว ไปทอฝัน
เดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้กิน แล้วก็ไม่ต้องเรียกฉันกับเบย์บ่อยนักฉันรำคาญ พิการแล้วยังไม่เจียมอีก แม่ แม่จะมองจ้องอะไรนักหนาเนี่ยฉันรำคาญ คุณคะทอฝันลูกมากินข้าวได้แล้วมา ทอฝันเอาข้าวไปให้คุณย่าปะ ทอฝันลูกคิดจะทำอะไรอ่ะหมูทอดจานเนี้ยมันสำหรับเรา3 คนเท่านั้น
แต่คุณย่าชอบกินหมูทอดนี่คะ หนูก็แค่เอาหมูทอดไปให้คุณย่ากินเอง
ทอฝันย่าของลูกแก่มากแล้วกินแค่ข้าวคลุกน้ำปลาก็พออาหารพวกเนี้ยคนแก่ๆกินไปอ่ะก็สิ้นเปลืองเปล่า
โอเคค่ะ อย่างนั้น หนูจะจำเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าแม่แก่เหมือนย่าเมื่อไหร่เนี่ย หนูจะเอาข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาให้แม่กินอย่างเดียวเลย
ทอฝันกล้าพูดแบบนี้กับแม่ได้ไงอ่ะ
อืม
นี่ เลิกทะเลาะกันได้แล้วทอฝัน ฟังแม่บ้างสิลูกอย่าดื้อสิแล้วก็กินข้าวดีๆด้วย
เบ แม่ขอกับข้าวหน่อยได้ไหม แม่ไม่อยากกินข้าวคลุกน้ำปลา
แม่ แม่ก็แก่ขนาดนี้แล้วงานก็ทำไม่ได้อยู่ไปเนี่ยก็เป็นภาระของลูกๆมีข้าวให้กินเนี่ยก็ดีแค่ไหนแหละกินกินไปเถอะอย่าเรื่องมากได้ปะ
บิวแม่ขอช้อนตักข้าวหน่อยได้ไหม
แม่อย่าเรื่องมากได้ปะ ถ้าใช้มือกินไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องกิน น่ารำคาญจริงเลย
ทำไมแม่ถึงพูดกับย่าแบบนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยย่าเป็นภาระของแม่ ในอนาคตแม่ก็เป็นภาระของหนูเหมือนกัน
ทอฝันหยุดพูดได้แล้วเลิกกินข้าวไปซะ
แม่ครับผมกลับมาแล้ว
คุณลุงกลับมาแล้ว
หลานโตขึ้นมากเลยนะเนี่ย
ลูก ในที่สุดลูกก็กลับมา รู้ไหมว่าแม่คิดถึงลูกมากแค่ไหน
แป๊บนึงนะครับแม่ ไปนั่งโต๊ะกับพี่ลูก เป็นไง อาหารที่ฉันเตรียมให้พวกแก แกรู้สึกยังไง
พี่ทำไมพี่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
แกกล้าดียังไงวะฮะ แกกินดีอยู่ดี แต่ปล่อยให้แม่กินข้าวคลุกน้ำปลาเนี่ยนะแกทำได้ไงวะฮะ เบ นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนแม่เหรอ แกลืมไปหรือเปล่า ว่าใครเลี้ยงเราตั้งแต่เด็ก พ่อเราเสียไปตั้งแต่เรายังเด็ก ใครกัน ที่คอยส่งเสียให้เราเรียนจบมหาลัย แล้วใคร ที่เก็บเงินให้แกไปขอเมียฮะ
โอ้พี่ ก็แม่เขาอยากให้ผมอะดูแลสุขภาพให้ดีก็นี่ไงผมดูแลตัวเองอยู่นี่ไง
ไอ้เบ้ แกหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแกจะไม่ได้โดนแค่ตบ ฉันจะเอากำปั้นเนี่ยยัดปากแก แกสองคนเนี่ยมันเกินเยียวยาจริง แกคิดดูสิ อีกต่อไปอ่ะแกก็ต้องแก่ลง แล้วถ้าลูกแกปฏิบัติแกแบบนี้แกจะคิดยังไง และคนที่แกทำเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เขาเป็นแม่ของเรา เราควรตอบแทนท่าน ตอบแทนบุญคุณท่านที่เลี้ยงเรามา แค่นี้มึงคิดไม่ได้หรือไงฮะ แกรู้ไหม ที่ฉันเนี่ยส่งเงินให้ครอบครัวแก เพราะฉันอยากให้แม่มีชีวิตที่ดีแล้วนี่เหรอ คือผลลัพธ์ที่แกทำให้แม่ ต่อไปนี้นะ ฉันจะเอาแม่ไปดูแลเอง ไปครับแม่
แม็กแป๊บหนึ่งนะลูก เบ นี่เป็นเงินที่แม่เก็บไว้ให้ เบกับทอฝันเก็บไว้ให้ดีๆนะลูก
แม่แม่ แม่ ผมขอโทษ ผมเป็นลูกอกตัญญูอ่ะผมมันแย่แม่ ผมขอโทษ แม่ แม่ ผมขอโทษ แม่ ผมขอโทษ